สื่อเยอรมันเปิดโปงเทนฮากถึกเลเวอร์คูเซนไล่ออก หลังออกไล่สร้างทีมเด็กส่วนตัวสื่อดังสื่อบิวของเมืองเบียร์เซียบ ออกมาเปิดเผยว่าที่โค้ชใหญ่อีริกเทนฮากถึกเลเวอร์คูเซนปลดแบบด่วนจี หลังผ่านไปเพียง สาม นัด นอกจากแผนการเล่นที่ขี้ฮ้ายแล้ว ยังมีเรื่องนิสัยตามมาก็คือ เด็กสร้างของอ้ายเทนฮากพยายามแท้สิให้บอร์ดเซ็นรับ นักเตะของเพิ่นที่มาจากเอเจนซี่เดียวกันสันวะ แบบเดียวกันกับมาร์คเฟกเทน มาลิกทิวแมน และเออร์เนสโปกู ที่ดึงมาเสริมทัพตอนซัมเมอร์ หันบังเอิญว่านักเตะสามตัวนี้มาจากเอเจนซี่เดียวกันเป๊ะ ตอนแรกบอร์ดก็เข้าใจว่าสงสัยอ้ายเขาสิอยากได้คนหูใจ แต่สามคนผ่านไปยังบ่หยุดสิเอาเด็กในสังกัดยัดมาอีก สั่งสื่ออยู่บ่เศร้าบอร์ดบริหารก็เลยหนหวย ว่าสิมาทำทีมใหม่หรือสิปั๊มเงินจากเด็กฝึกกันวะท้ายที่สุดบอร์ดก็เกินใจสิอดทน อย่าให้กูอดบ่ได้เด้อบักเทนฮาก บอร์ดก็ตะโกนเอิ้นฮ้องใส่เสียงเว้าแล้วก็ไปไล่ออกสั่นตัวโคตรหูขี้หยังนี่ฮึ